ภัณฑ์ทางการเงินประเภทใช้ก่อนจ่ายทีหลังถูกมองว่าเป็นตัวช่วยให้ผู้บริโภคยุคใหม่สามารถจับจ่ายสินค้าตามไลฟ์สไตล์ได้สะดวกสบายและก็สามารถจัดการเรื่องเงินได้ง่ายกว่าที่เคยทำให้บริการวงเงินสะดวกใช้ PayNextExtra ได้รับความสนใจเพิ่มมากขึ้นต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะการใช้ผ่อนชำระสินค้าและบริการจากร้านค้าที่ร่วมรายการโดยไม่จำเป็นต้องมีบัตรเครดิตค่ะ Lotus เป็นหนึ่งในห้างค้าปลีกชั้นนำที่เข้าถึงลูกค้าและประชาชนทั่วประเทศโดยหวังว่าความร่วมมือครั้งนี้จะช่วยเพิ่มความคล่องตัวและมอบความคุ้มค่าสูงสุดจากการใช้จ่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่หลากหลายให้กับลูกค้าโลตัสทั่วประเทศและผู้ใช้ทรูมันนี่กว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านรายได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ
มาดูฝากฝั่งของโลตัสกันบ้างนะคะ คุณวรวรรณเพียรลิขิตวงศ์ค่ะ ผู้อำนวยการบริหารฝ่ายการตลาดโลตัส ได้พูดถึงความร่วมมือกับ True Money ครั้งนี้บอกว่า นอกจากจะเป็นการต่อยอดการช่วยลดภาระค่าครองชีพของประชาชนแล้วค่ะ ยังเป็นการสร้างปรากฏการณ์ครั้งแรกนะของ